เพิ่นก็ได้ตันเนาะพี่น้องเนาะครับ ฝันแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ ฝันกลางดึกคือเก่าท่านผู้ชมนะครับผม ตก ถึงกับตื่นกลางดึกพี่น้องนะครับผม ในความฝัน ฝันจังซี่ เนาะครับท่านผู้ชมฝันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะครับฝันว่าได้ยินเสียงดังแห้งนมคืนนี่พี่น้องครับเสียงดัง แต่ว่าเป็นเสียงช้างร้องเด้อพี่น้องเมื่อคืนได้ยินเป็นเสียงช้างร้องท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็ตื่นในความฝันนะพี่น้องครับตกใจว่าเสียงยังคือเสียงดังแท้ นะครับบ่าวเฒ่าก็ตื่นออกไปเบิงเปิดประตูไปเบิงก็ยังเป็นความมืดอยู่นะพี่น้องในความฝัน นะครับผม เห็นผู้เฒ่านะครับเนาะครับเห็นผู้เฒ่า ครับเพิ่นใส่ชุดขาวเมื่อคืนนี่ครับผม เพิ่นยืนละเพิ่นคล้ายๆว่า เหมือนกับเรียกช้างเข้ามาในบ้านพี่น้อง ครับเรียกช้างสร้างช้างก็ร้องครับช้างร้องเสียงดังนะครับเห็นตะผู้เฒ่าเพิ่นยืน บ่าวเฒ่ากะยืนเบิ่งคล้ายๆว่า เพิ่นเรียกช้างนะครับพี่น้องบ่าวจะอธิบายฟังยังไงเป็นคือเพิ่นจะเรียกช้างให้เขามาในบ้าน เนาะครับผม ครับ เพิ่นก็ไปเปิดประตูพี่น้องเปิดประตู นะครับเนาะ ช้างนี่ก็ร้องพี่น้องร้องเสียงดังอีหลี ในความฝันด้วยครับท่านผู้ชมนะครับเนาะครับเพิ่นก็เปิดประตู ช้างก็เข้ามานะครับเนาะ ครับช้างก็เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านวางรถจอดอะไรพี่น้องเข้ามาในบ้าน ครับ เพิ่นก็ยืนครับคือในบ่าวเฒ่าเลี้ยวเบิ่งนี่เป็นคล้ายๆว่าเพิ่นนี่เรียกช้างเข้ามานะครับช้างก็ร้องนะครับเนาะ ช้างก็เข้ามาในบ้าน พี่น้องเข้ามาในบ้านบ่าวเฒ่าก็นับมีช้างทั้งหมด5ตัว ครับช้างตัวใหญ่5ตัวช้างทั้งหมด5ตัว มีตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่3ตัว ตัวเล็ก2ตัวนะครับตัวเล็กเป็นเหมือนลูกช้างนะพี่น้อง2ตัวแต่แปลกคือตัวอ้วนตัวกลม2ตัวตัวอ้วน สังเกตสะดุดได้พี่น้องเดี๋ยวเห็น ช้างน้อย น่ารักครับตัวน่ารักตัวอ้วนตัวกลมท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับเมื่อเขามาในบ้านแล้วนะครับเนาะช้างถึงหยุดร้องพี่น้อง ครับ ช้างถึงหยุดร้องนะครับเนาะครับเขามา ผู้เฒ่าเพิ่นก็ยืน อยู่พี่น้อง ยืนอยู่นะครับเนาะ ยืนอยู่ เมื่อช้างเดินเข้ามาครับช้างเดินเป็นวงกลมเอางวงจับหาง งวงแต่ละตัวจับหางกันเป็นวงกลมพี่น้องแล้วก็เดินรอบคนแก่ เดินรอบคนแก่ที่อยู่ในบ้านนะครับ เดินรอบคนแก่ที่อยู่ในบ้านนะครับ เดินรอบด้วยพี่น้องครับ จับปีจับหางกันย่างรอบเป็นวงกลมผู้เฒ่าอยู่ตรงกลางเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่าก็ยืนเบิ่งอยู่ครับบ่าวเฒ่าสังเกตพี่น้องบัดนี้ครับ เห็นผู้เฒ่ายกมือขึ้นเนาะพี่น้อง ยกมือขึ้น ยืนอยู่ตรงกลางเพิ่นยกมือขึ้นครับ ช้างก็หยุดนะครับ ช้างหยุดนี่พี่น้องจากยางเป็นวงกลม ช้างก็หยุดแล้วก็ร้องพี่น้อง ร้องขึ้นเสียงดัง ร้องขึ้นเสียงดัง กับบ่าวเฒ่าก็เลยสังเกตเหลียวไปเบิ่งที่ฝ่ามือครับ เหลียวไปดูที่ฝ่ามือของคนแก่นี่พี่น้องครับ เห็นเป็นตัวเลขพี่น้อง เห็นเป็นตัว จะว่าสีแดงก็บ่สีแดงพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขนะครับ เห็นเป็นตัวเลข เห็นเลข2เนาะพี่น้อง เห็นเลข2ครับ อีกเลขหนึ่งคล้ายๆเลขเก้าหัวม่นๆไหมพี่น้อง แล้วก็มีลงมาครับ เป็นเลขเก้าแต่ว่าเหมือนกับตรงที่ม้วนลงมาจะไปจอดกัน เหมือนจะเป็นเลข8เลข9หรือเลข8นี่พี่น้องครับ เห็นประมาณนั้น เป็นสีจังไหนล่ะพี่น้อง เห็นชัดเลข2นี่เห็นชัดแต่ว่าเลข9นี่เพิ่นขอดหัวมากสิพี่น้องขอดหัวลงมากสิ แล้วก็งอขึ้นมากสิไหมครับผมครับ เหมือนกับมันจะจอดเป็นเลข8เหมือนกับจะติดกันเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผมฝันเมื่อคืน แล้วช้างก็ร้องอีกพี่น้อง ช้างก็ร้องอีกเสียงดังเนาะครับ นี่แหละ ในความฝันก็ได้ตื่นกลางลุกสาธุนะครับท่านผู้ชมก็ยกมือสาธุนะครับผมครับตื่นแล้วเลยมานั่งคิดพี่น้อง นั่งคิด เอ๊ะเนาะครับผม ฝันเห็นช้างคล้ายว่าเพิ่นเรียกช้างเข้าบ้านพี่น้อง ช้างทั้งหมด5ตัว ตัวใหญ่3ตัว ตัวเล็ก2ตัว เป็นตัวอ้วนกลมน่ารัก ตัวอ้วนกลมสะดุดตาเลยท่านผู้ชมนะครับเนาะครับ จะตีเป็นตัวใดเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ครับทึ่งฝนตกเนาะพี่น้องเอากับบ่าวเฒ่าจะตีให้จังสี่พี่น้องนะครับเนาะตีตามเป็นเพียงความฝันนะพี่น้องเนาะครับ FC เพิ่นถามมานะครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าฝันเนาะครับพี่น้อง วันนี้วันที่31 กรกฎาเดือน 7 66นะครับบ่าวเฒ่าจะตีผู้เฒ่า ยืนเลยเห็นผู้เฒ่าเก้าพี่น้อง ผู้เฒ่าเก้าช้างห้าตัวพี่น้องแต่ว่าเขามาในบ้านนี่ เพิ่นเดินรอบผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่ตรงกลาง นะครับเนาะเดินรอบเป็นวงกลมเพิ่นเอาง่วงจับหางกันเดินรอบเป็นวงกลม นะครับเนาะที่แรกร้องเสียงดังนี่พี่น้องร้องเสียงดัง ครับพ่อเพิ่นดาเปิดประตูให้เขามาในบ้านล่ะ จะเงียบพี่น้องครับมาร้องอีกที่ตอนที่เพิ่นยกมือขึ้นแล้วก็หยุดแล้วก็ร้อง นะครับผม บ่าวเฒ่าตีเป็น ช้างห้าตัว ยัง เดินรอบครับเดินรอบคนแก่คนแก่อยู่ตรงกลาง5 9เป็นวงกลมนะครับ0ครับท่านผู้ชม590ครับ ตีผู้ใดตีเป็นยังไงก็ร่องนะพี่น้องเด้อครับแล้วก็มีช้างสองตัวสะดุดตา กลมนะครับเนาะเป็นช้างเหมือนเป็นลูกช้างพี่น้อง นะครับเนาะที่จริงบ่าวเฒ่าจะตี903พี่น้องเพราะว่ามีช้างใหญ่3ตัว นะครับ แต่ว่าสะดุดตาคือช้างเล็ก ช้างเล็ก สองตัวตัวอ้วนๆอ้วนๆกลมๆบ่าวเฒ่าจะตีเป็น902นะครับท่านผู้ชม902เอาแค่นี้แล้วก็ตัวเลขที่เห็นอยู่มือเป็น2928นะครับเพราะว่ากับเลข2นี่เห็นชัดพี่น้องเลข9เป็นนั่นใช่ไหมครับมนๆมากสิแล้วก็เพิ่นมากสิไหมพี่น้องเหมือนกับตัวนี้มันจะจอดเป็นเลข8ครับผม นะครับสองตัวบ่าวเท่าเน้นนี่เลยวิ่งนะท่านผู้ชมครับ งวดนี้ให้วิ่งศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์เพราะว่าช้างเดินรอบคนแก่เนี่ยเดินรอบเป็นวงกลม แล้วก็ช้างเล็กสองตัว อ้วนสะดุดตาเลยพี่น้องตัวอ้วนกลมนะครับเนาะกับวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นะครับผมสองตัว90นะครับผม90 90และก็50และก็59กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อกลับตัวด้วยนะพี่น้องนะกับบ่าวเท่าจะย้ำว่ากลับตัวด้วยนะครับแล้วก็02ช้าง2ตัวตัวอ้วนกลม02พี่น้อง ครับ และก็อีกสอง อีก2ตัวพี่น้อง ที่เพิ่นยกมือขึ้น เลขยกมือขึ้นเลขอยู่กลางฝ่ามือพี่น้องเป็นตัวสีแดงแต่แดงไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมเป็นแดงจางๆเป็นแดงจางๆตัวสีแดงจางๆเลข2อย่างนี้เห็นเลยครับแต่เลข9เป็นอย่างนี้ขอดหัวลงมาอย่างนี้แล้วก็เหมือนจะขึ้นมาอย่างนี้ท่านผู้ชมขอดหัวมาอย่างนี้เหมือนจะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับบ่าวเท่าก็เลย28ใส่ตรงนี้28 29ครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ เน้นหางเดียวพี่น้องครับเหมือนงวดที่แล้วกับ907มาครับพี่น้องมี907 903 950นะครับเน้นหางเดียวเน้นที่590ครับ590นะครับชุดที่เน้น นี่ครับผม590นะครับเนาะครับวิ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์ครับงวดที่แล้วก็ให้วิ่งศูนย์ครับเพราะว่าช้างเดิน ใช้งวงจับหางเดินเป็นวงกลม คนแก่อยู่ตรงกลาง บ่าวเถาเลยจับคนแก่คนแก่เป็น9อยู่ตรงกลาง590หรือจะ095เนาะพี่น้องเนาะครับเน้น90 50 59นะครับผมชุดเน้น3คู่ นะครับชุดรองก็จะมี02 28 29เนาะพี่น้องเนาะชุดรอง3ตัวชุดรองคือ902ครับ มีช้างใหญ่อีก3ตัว นะครับ3ตัว93บ่พี่น้อง <laughs> เอาเนาะครับ เอาแค่นี้ก่อนเอา93อีกตัวหนึ่ง39นะครับเนาะ หรือมันจะเยอะไปท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่าช้างใหญ่นะ3ตัว นะครับผมช้างใหญ่3ตัวอ่ะ39นะครับผม เป็นตัวกันไว้นะครับตีตามที่เห็นถ้าใครชอบ903ก็จัดไปอีกพี่น้องนะครับเนาะครับ39แค่นี้นะครับพี่น้องครับเอาครับมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเท่าฝันคืนวันพระเนาะพี่น้องเนาะครับเห็นชัดบ่ท่านผู้ชม อันนี้เห็นชัด แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ ครับบ่าวเท่าตีหางเดียว เน้นหางเดียว590พี่น้อง ฝันเห็นช้าง สร้างเข้าบ้านอีกแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ590นะครับเนาะหรือจะ095ครับท่านผู้ชมวิ่งศูนย์ได้พี่น้องเด้อนะครับผม90 50 59ชุดเน้นเลย3คู่ นะครับผม ฝันเห็นช้างนี่พี่น้องนะครับ เห็นตัวเลขอยู่ที่มือนะครับ เราเห็นเป็น 28 29 29 เนี่ยครับ เลข 9 แต่ว่าขอดหัวขึ้นมา บ่าวเฒ่าคิดว่าเอา 28 29 กัน 28 นี่แหละครับพี่น้อง อีกหางหนึ่ง 902 เพราะว่าสะดุดตาครับ ช้างห้าโต มีช้างน้อยสองโต โตอ้วนกลมนะครับเนาะ ตัวอ้วนกลมนะครับ ร้องพี่น้อง ร้องเสียงดังนะครับเนาะ 902 นะครับ 02 39 กับช้างใหญ่สามโตพี่น้อง เอาครับ แต่ว่าเน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีก็ว่าบ่าวเฒ่า อันนี้บ่าวเฒ่าก็ตีตามในฝันที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับ 02 39 28 29 ตัวกันพี่น้อง ครับ เน้นๆ คือหางเดียว 590 90 50 59 นะครับท่านผู้ชม วิ่ง 0 ครับ เอาขอบคุณ FC